วันนี้เราจะมาสรุปสเปค Fujifilm X100 Mark 6 นะครับ ก่อนเปิดตัววันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ที่โตเกียวนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้มาชมกันครับ ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์เวลาเที่ยงตรงครับ ทางฟูจิได้จัดงาน X Summit นะครับโตเกียว 2024 ซึ่งคาดว่าครับในงานนี้จะมีการเปิดตัวนะครับเจ้าตัวกล้อง Fujifilm X100 Mark 6 นะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะมากันแน่ๆแหละครับ เพราะว่าข่าวลือนะครับมีการหนาหูมากๆ ซึ่งเราจะมาอัปเดตข้อมูลกันนะครับจากข่าวลือนะครับที่ผมรวบรวมมาได้นะครับเป็นเสร็จนะวันนี้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเฮ้ยเจ้าตัวกล้อง Fujifilm X100 Mark 6 นะครับก็จะเป็นกล้องที่เป็นลักษณะที่เป็น range finder เนาะก็จะมีความสวยนะครับแล้วก็ดีงามมาก ๆ เลยนะครับ คือมันจะมีความคลาสสิกในตัวนะครับ ดีไซน์สวย ไฟล์คุณภาพดี มาพูดถึงสเปคกันบ้างเนาะตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับเจ้าตัว X-Trans CMOS 5HR นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเดียวกับเจ้าตัว
XT5
XH2 นะครับ โดยจะมีความละเอียดนะครับอยู่ที่ 40 ล้านพิกเซล ถือว่าเป็นพิกเซลที่เยอะพอสมควรเนาะสำหรับชาวครับ APS-C นั่นเอง เซนเซอร์ตัวนี้บอกเลยนะครับว่าไม่ต้องกังวลเนาะคือมันดีมากๆนะครับแน่นอนแต่ใครชอบไม่ชอบด้านสียังไงเนาะอันนี้ก็ต้องว่ากันไปนั่นเองครับ พูดถึงเรื่องสีกันแล้วเรามาพูดถึงฟิล์ม Simulation ตัวใหม่กันบ้างเนาะจริงๆต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่ตัวใหม่เสียทีเดียวแต่ปกติแล้วฟูจิจะหยิบฟิล์ม Simulation นะครับที่ตัวเองมีในอดีตตั้งแต่สมัยยุคฟิล์มเข้ามาใส่กับเจ้าตัวกล้อง Fujifilm เรื่อยๆนั่นเอง โดยฟิล์ม Simulation ตัวใหม่ที่จะใส่เข้ามานะครับจะชื่อว่า Leola Edge นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวเดียวกับที่ใส่ไปในเจ้าตัว GFX 100 Mark II ที่เปิดตัวปีที่แล้วนั่นเองนะครับก็ให้สีที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเนาะใครชอบไม่ชอบยังไงนะครับกับเจ้าตัว Leola Edge ตัวนี้นะครับก็มาพูดคุยกันได้นั่นเองครับ body ตัวนี้นะครับเท่าที่เราได้อ่านข้อมูลมาเนาะคือตัวนี้จะมีความหนาขึ้นนะครับอยู่ที่ 1 มิลก็ประมาณเนี้ยถามว่าเฮ้ย1มิลมันเยอะไหมถ้ามองในตัวเลขมันอาจจะไม่เยอะเนาะแต่พอมันบวกกับตัวเลขนะครับที่มันอาจจะไม่ได้หนามากอยู่แล้ว มันก็หนาขึ้นอยู่ประมาณหนึ่งโดยสิ่งที่ผมจะรอลุ้นนะครับก็คือในด้านของ grip นะครับว่าเฮ้ยถ้ามันจับถนัดขึ้นกว่านี้นะครับก็จะดีมากๆคือถามว่ามันจับโอเคไหมนะวันนี้ตัว Mark V นะครับตัว V มันก็โอเคนะแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมันจับถนัดมากไหมผมก็อยากให้มันมี grip นะครับที่มันหนามากกว่านี้ด้วยนั่นเองครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญครับแล้วก็หลายคนรอคอยมันนานมากๆครับก็คือด้านของระบบกันสั่นนั่นเอง ตัวนี้เขาเคลมว่านะครับจะมีระบบกันสั่นซึ่งเราก็ยังไม่รู้เนอะว่ากันสั่นตัวนี้นะครับมันจะอยู่ในเลนส์หรืออยู่ใน body กล้อง ซึ่งผมคิดว่าถ้ามันมีความหนาขึ้นนะครับเจ้าตัว body หนาขึ้น 1 มิลนะมันก็น่าจะอยู่ใน body กล้อง แล้วก็ต้องรอดูประสิทธิภาพนะครับว่าเฮ้ยกันสั่นมันจะดีแค่ไหน overall แล้วโดยปกติแล้วกันสั่นของฟูจินะครับจะอยู่ในเลเวลกลางๆ คือไม่ได้โหดแบบโหดสุด แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับก็คือสามารถช่วยงานเราได้นั่นเองครับเรื่องสุดท้ายที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือด้านของราคานั่นเองครับ ตัวปัจจุบันนะครับ Fujifilm X100V เนาะมีราคาอยู่ที่ 1,399 เหรียญ ตอนแรกประเทศไทยนะครับอยู่ที่ 52,990 บาท ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วในวันนี้นะครับมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 52,990 บาท ในช่วงโควิด ที่มี rate ค่าเงินที่สูงมากๆ แล้วก็โดนสงครามบาบาบากันไปเนาะตัวใหม่ครับจะมีราคาเพิ่มขึ้น 200 เหรียญนะครับอยู่ที่ 1,599 เหรียญนะครับหรือ 1,600 เหรียญ ถ้าคิดตาม rate ของเจ้าตัว X100V จะอยู่ที่ rate นะครับ 37.8 ต่อ 1 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าราคาตัวใหม่ก็น่าอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทนั่นเองครับ ใครบอกว่า 70,000 อาจจะไม่จริงเนาะ น่าจะอยู่แบบ 60,000 บวกลบนะครับ อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีว่า Fujifilm ประเทศไทยนะครับจะเปิดตัวออกมาที่ราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปข้อมูลคร่าวๆครับของเจ้าตัว Fujifilm X100 Mark 6 เนาะ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าให้การใช้งานจริงนะครับเจ้าตัวนี้มันจะดีหรือไม่ ถ้าเรามีโอกาสนะครับได้ลองเจ้าตัว X100V ตัวนี้ก็อยากจะมาทำนะครับให้ทุกคนได้ชมกันก็ถ้ามีโอกาสก็รอติดตามกันได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะให้ช่องของพี่ของผมด้วยสวัสดีเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ